Expecto Patronum.
ตอนนี้นะครับช่อง Vazup ของเราเนี่ยได้เปิด Super Thanks แล้ว เพื่อนๆสามารถกดเข้ามาที่คำว่าขอบคุณข้างใต้คลิปของเราและเลือกที่จะให้เราตามที่ใจเพื่อนๆต้องการที่จะให้ได้เลยนะครับสำหรับผมต้องขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรามาโดยตลอดและขอบคุณล่วงหน้าสำหรับ Super Thanks นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยช่องของเราจะมีไม่ได้เลยถ้าเกิดไม่มีทุกๆคนมาคอยให้กำลังใจและคอยดูของพวกเราอยู่สม่ำเสมอ ขอบคุณครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องที่เราคุณทุกอย่างกับช่อง Vazup นะครับและในวันนี้ครับเราจะขอพาเพื่อนๆมาพูดกับบทความจากวิสัทดิ้งโวกันกับเรื่องของตัวละครที่เป็นแสงแห่งโลกเวทมนต์ ในโลกเวทมนต์ที่เราได้เห็นนั้นมีทั้งช่วงเวลาที่สดใสและมืดมนและความมืดมนที่ว่านั้นก็แข็งแกร่งมากเพียงพอครับที่จะทำให้ความทรงจำที่แสนดีถูกลบล้างไปมันเคยส่งผลให้คนมากมายครับกลายเป็นพ่อมดที่สุดแสนจะร้ายกาจภายในช่วงข้ามคืนและแน่นอนครับในขณะเดียวกันคนเหล่านั้นก็ถูกความมืดมิดกลืนกินอย่างสมบูรณ์แบบแต่สิ่งที่มาเคียงคู่กับความมืดมิดนั้นก็จะย่อมมีแสงสว่างอยู่เสมอครับแม้ว่ามันจะริบหรี่มากเพียงใดแต่แสงนั่นก็ไม่เคยจะดับลงไปเลยครับเพราะฉะนั้นล่ะครับในวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงกับตัวละครที่เป็นแสงแห่งโลกเวทมนต์มาโดยตลอดแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าที่ผมพูดมานั้นเป็นเพียงแค่ยกตัวอย่างเท่านั้นครับ ลิลลี่ พอตเตอร์ ดอกไม้แห่งความงดงามแทนคำว่ารักผู้เป็นแม่ของแฮร์รี่พอตเตอร์เธอเป็นหนึ่งในคนที่ทำเพื่อคนอื่นจริงๆครับแม้ว่ารอบข้างของเธอนั้นจะร้ายกาจมากเพียงไหนตัวของเธอนั้นแม้ว่าจะเป็นถึงแม่มดครับผู้ที่เป็นคนที่น่าอิจฉาสำหรับพี่สาวของเธออย่างเพทูเนียแต่ลิลลี่ก็ไม่เคยจะทำตัวอยู่เหนือกว่าพี่สาวของเธอเลยสักครั้งเดียวเธอพยายามที่จะรักษาความรู้สึกของพี่สาวของเธออยู่เสมอครับและพยายามเป็นอย่างมากเพื่อให้ทุกอย่างนั้นมันดียิ่งขึ้นแต่มันก็พังลงครับเพราะว่าในขณะเดียวกันที่เธอเป็นแสงอยู่นั่นเองแฟนของเธอก็เป็นตัวเต็งครับเรื่องการทำลายล้างเพราะว่าเขาเย่อหยิ่งมากเพียงพอครับที่จะไม่สนใจใครทั้งนั้นนอกจากนี้แล้วนะครับลิลลี่ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเซเวรัส สเนปยืนหยัดเคียงข้างเขาในตอนที่เขาถูกรังแก นำพาเขาออกนอกเส้นทางศาสตร์มืดอย่างเต็มที่เลยครับถึงแม้ว่าในตอนสุดท้ายนั้นจะไม่สำเร็จก็ตามเธอเป็นคนที่กล้าหาญมากๆนะครับเอาจริงๆเลยไม่ว่าเจมส์จะรังแกสเนปสักเพียงไหนเลยนะครับแต่เธอก็กล้าพอครับที่จะเผชิญหน้ากับเจมส์โดยที่เธอไม่ลังเลอะไรทั้งสิ้นเธอเป็นสาวที่สดใสเป็นอย่างมากเลยนะครับมีหลายๆคนที่ชอบเธอไม่ว่าจะเป็นฮอเรซ สลักฮอนหรืออัลบัส ดัมเบิลดอร์พวกเขาเหล่านี้ครับก็เป็นเครื่องการันตีได้ครับว่าลิลลี่นี่แหละคือสิ่งที่วิเศษที่สุดในโลกเวทมนต์และสิ่งที่เป็นตำนานที่สุดของเธอเลยก็คือความรักครับและเป็นความรักที่เป็นแท้จริงเธอเสียสละเพื่อลูกชายของเธอเพื่อให้เขาปลอดภัยในตอนที่เจมส์ตายไปแล้วตอนนี้เหลือแค่เธอแม้ว่าเธอเองนะครับจะได้ข้อเสนอที่ว่าให้ทิ้งแฮร์รี่พอตเตอร์ไปซะและเธอจะปลอดภัยแต่ไม่ครับนั่นไม่ใช่สิ่งที่เธอต้องการการที่จะยอมให้ลูกชายของเธอตายต่อหน้าต่อตานั้นมันเป็นไปไม่ได้เธอเลือกที่จะปกป้องเขาอย่างเต็มที่ครับและใช้ร่างกายของเธอนี่แหละในการป้องกันแฮร์รี่พอตเตอร์ซึ่งสิ่งนั้นมันคือความรักครับและความรักนั้นทำให้แฮร์รี่พอตเตอร์ได้มีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตในวันต่อไปในวันพรุ่งนี้ความรักที่เป็นของแม่ทำให้ลูกชายของเขามีชีวิตต่อไป แฮกริดผู้รักษากุญแจและแผ่นดินของฮอกวอตส์ลูกครึ่งยักษ์ที่โลกเวทมนต์นั้นรังเกียจแต่ชายคนนี้ครับกลับเป็นชายที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยพลังบวกเป็นอย่างมากอยู่ภายในตัวเขาสามารถให้ความรู้สึกที่ดีให้กับคนที่กำลังแย่อยู่ได้อย่างง่ายดายเลยครับให้บุคคลเหล่านั้นกลับมาชีวิตชีวาได้อีกครั้งหนึ่งด้วยคำพูดที่แฮกริดนั้นจะคอยสนับสนุนผู้คนเหล่านั้นอยู่เสมอแฮกริดเป็นชายคนแรกครับที่มอบโลกใบใหม่ให้แก่แฮร์รี่พอตเตอร์เป็นคนพาเขาไปสู่โลกที่แฮร์รี่ควรจะอยู่อย่างที่เราได้เห็นครับตอนที่แฮกริดปลอบเฮอร์ไมโอนี่เขาสามารถช่วยเธอกลับมารู้สึกดีได้อีกครั้งหนึ่งและนั่นคือพลังที่แท้จริงของชายคนนี้ครับแฮกริดอาจจะไม่ใช่ผู้วิเศษที่เก่งกาจแต่เขาเป็นลูกครึ่งยักษ์ที่เต็มเปี่ยมด้วยความรักและความจริงใจเท่านั้น newt scamander สำหรับชายคนนี้นะครับเขาไม่ใช่คนที่มอบให้แก่โลกผู้วิเศษเท่านั้นแต่เขาเป็นอีกหนึ่งคนครับที่นอกจากแฮกริดที่ยังอุทิศชีวิตของตนเองเพื่อช่วยเหลือสัตว์วิเศษในโลกของผู้วิเศษเขาอาจจะไม่ใช่ฮีโร่ของโลกเวทมนต์ที่ใครหลายๆคนต้องการแต่ถ้าถามว่าในความมืดมนนั้นชายคนนี้คือแสงความหวังที่ขาดไปไม่ได้เช่นกันครับเขาเป็นอีกหนึ่งคนสำคัญครับที่พลิกโลกเวทมนต์ในช่วงของเกลลอร์ดกรินเดลวัลด์เรืองอำนาจจนโลกนั้นกลับมาคงไว้เช่นเดิม เขาไม่ใช่ชายที่ต้องการเลือกข้างเลยครับไม่ใช่คนที่อยากจะเลือกฝ่ายด้วยซ้ำแต่มันสำคัญตรงที่เขาไม่สามารถทนได้ครับกับสิ่งที่มันไม่ถูกต้องก็แค่นั้น นิวอาจจะไม่ใช่ตำนานที่เป็นชื่อเสียงที่โด่งดังแต่เขาจะกลายเป็นบุคคลที่น่าจดจำบุคคลซึ่งควรยกย่องอยู่ภายในใจของเด็กบ้านฮัฟเฟิลพัฟทุกคนอยู่เสมอ และชายคนนี้ คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จอย่างแท้จริง ลูน่า เลิฟกู๊ด สาวน้อยสุดแปลกแหวกแนวประหลาดสร้างสรรค์ไม่อายใคร และรวมมีความคิดประหลาดประหลาดอย่างสคิมเจอร์นั้นเป็นแวมไพร์ก็มี แต่นี่ก็ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ตัวละครนั้นพิเศษมากไปกว่าจิตใจที่งดงามของเธอครับ เธอเป็นคนที่เข้าถึงเบื้องลึกในหัวใจของคนได้อย่างง่ายดาย คอยปลอบประโลมพวกเขาด้วยคำพูดที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง เธอคอยปลอบใจแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่เสมอครับ ในทุกๆครั้งที่แฮร์รี่ทุกข์ใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องซีเรียส ไว้อาลัยให้แก่ด็อบบี้ผู้เป็นที่รัก และยังคอยช่วยให้แฮร์รี่ปลีกตัวไปอยู่ในที่ที่เงียบๆได้หลังจากสงคราม เธอเป็นคนที่ support ที่ดีเลยครับคนหนึ่ง และถ้าถามผมว่าถ้ามีโอกาสเลือกใครได้สักคนหนึ่ง นิสัยแบบเธอคนนี้นี่แหละครับ แม่ของลูกเลย สเปคทุกอย่างครับ คนอะไรก็ไม่รู้ เจ้าบ้าเอ้ย น่ารักซะไม่มีอะ มอลลี่ วีสลีย์ หากนับว่าเป็นแม่ของโลกเวทมนต์ก็ไม่ผิดหรอกครับ เพราะเธอคนนี้นี่แหละครับ คือแม่ที่ดีเด่นจริงๆ ผู้เสียสละให้กับลูกๆทุกคน แต่ความรักที่เธอมีให้นั้น ไม่ได้มีเพียงให้กับลูกของเธอเท่านั้นครับ เพราะว่าตัวของเธอเองมีความรักมากเพียงพอครับ ที่จะแบ่งให้กับคนรอบข้าง ความรักที่เธอมีให้กับแฮร์รี่พอตเตอร์นั้นไม่ต่างอะไรเลยครับ จากความรักของผู้เป็นแม่ เธอให้ความรักกับเขาครับ คอยดูแลเอาใจใส่เขา และคอยปลอบโยนในวันที่เขาต้องการใครสักคนหนึ่ง จนบางครั้งแล้วนะครับ ลูกในไส้เนี่ยยังแอบอิจฉาเลย หากพูดว่าเรื่องนี้ใครเป็นแสงที่อบอุ่นที่สุด ก็เธอคนนี้นี่แหละครับ คือหนึ่งในคนคนนั้น ในโลกเวทมนต์แห่งนั้นนะครับ ก็ยังมีคนแบบนี้อยู่มากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอัลบัส ดัมเบิลดอร์ มิโนวา มักกอนนากัล และคนอื่นๆอีกมากมายครับ หลายๆคนที่เราไม่ได้พูดถึงกัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีนะครับ เขาเหล่านั้นครับ เป็นกลุ่มคนสำคัญเป็นอย่างมากกับโลกเวทมนต์ที่ทำให้โลกเวทมนต์ที่มืดมนนั้นกลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่ง บรรดาครูทั้งหลายคุณแม่ของโลกเวทมนต์ นั่นแหละครับ คือบุคคลที่สำคัญของโลกเวทมนต์ และสำหรับโลกของเราล่ะ ที่ในทุกๆวันนี้ ต้องบอกเลยว่าตึงเครียดมากๆ ผมเข้าใจนะครับถึงความลำบากของใครหลายๆคน เข้าใจถึงความเหนื่อยล้ากับการใช้ชีวิตสำหรับใครที่คิดว่าเหนื่อยล้าไม่ไหวแล้ว และคิดว่าตัวเองอยู่ตัวคนเดียว ผมขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับว่า ผมยังคอยเคียงข้างทุกๆคนอยู่เสมอครับ พวกเราสามารถคุยกันได้เสมอครับ ถึงแม้ว่าบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่เรื่องราวภายในคลิปเลยก็ตาม ผมพร้อมที่จะรับฟังพวกคุณอยู่เสมอครับ ผมพร้อมที่จะเคียงข้างพวกคุณตลอดเวลา ในเวลาที่อ่อนล้า และในวันที่พวกคุณคิดว่าต้องการใครสักคนหนึ่ง สบายใจได้ครับ พวกคุณยังคอยมีผมอยู่เสมอ และแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้เลยนะครับ ผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกัน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub กดระฆัง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป กดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันนะครับ